สำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะครับหรือแพะนะครับเป็นเทวดาผู้หญิงนะครับธาตุทองนะครับมิ่งขวัญเนี่ยอยู่ที่ต้นปริชาติและต้นไม้ไผ่ป่านะครับคนเกิดปีมะแมหรือแพะวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าแพะตาบอดมักขี้โรคนะครับ ร่างกายอ่อนแอไม่สู้ดีเป็นชายเนี่ยจะได้เมียดีนะครับส่วนหญิงก็จะอาภัพคู่ครองนะครับคู่ที่เหมาะสมคือปีกุลนะครับคู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีชวดปีฉลูปีละกาปีขาล และก็ปีมะแมเช่นกันนะครับถ้าเกิดกลางวันเนี่ยไม่สู้ดีนะครับเพราะจะ ลำบากเหนื่อยกายทั้งกายและจิตใจนะครับส่วนกลางคืนเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของที่พักอาศัยนะครับไปถิ่นใดจะมีคนคอยอุปถัมภ์ชุบเลี้ยงนะครับสำหรับแพะที่ท่านเกิด กลางคืนนะครับ สำหรับดวงชะตาของคนเกิดปีแพะวันอังคารเนี่ยนะครับเป็นคนทำงานหนักแต่รายได้ไม่คงที่นะฮะแม้จะมีความรู้ความสามารถแต่ก็ไม่อาจหางานที่เหมาะสมทำได้เนื่องจากดวงเป็นเช่นนั้นนะครับจึงควรหาทักษะความรู้เกี่ยวกับงานด้านต่างๆไว้ให้พร้อมนะครับ พระคู่บารมีที่ควร บูชาติดตัวไว้นะครับก็เขาบอกว่าให้แขวนพระปางประธานพรเพราะพระปางประธานพรนั้นทำให้คนที่พบเห็นเกิดความรักใคร่ เอ็นดู และเป็นการเสริมบารมี นะครับให้ตัว ของท่านเองด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิด ปีแพะวันอังคารนะครับหรือปีมะแมนะครับก็ ลองหามาสวมใส่เสริมดวงแก้เคล็ดดูนะครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ